TCL แท็บเล็ตน้องใหม่หน้าจอสุดพรีเมียมในราคาไม่ถึง แปดพัน บาท สวัสดีค่ะ พบกับมิวอีกเช่นเคยนะคะกับ BaNANA รีวิว เย้ และสำหรับคลิปนี้นะคะมิวก็มีแท็บเล็ตน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย TCL มาแนะนำให้ได้รู้จักกันกับ TCL NXTPAPER 11 เครื่องนี้เลยค่ะ นี่เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นเลยที่มีความน่าสนใจทั้งในเรื่องของหน้าจอที่ให้สีสันที่สวยงดงามมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของการลดแสงหรือว่าถนอมสายตาของเขานั่นเองในราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาแท็บเล็ตดีๆสักเครื่องหนึ่งที่เอาไว้วาดรูปหรือว่าเอาไว้จดงานต่างๆเนี่ยเครื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์กันเลยดีกว่าอ่า TCL NXTPAPER 11 เครื่องนี้นะคะ เขามาพร้อมกับดีไซน์สุดพรีเมียม ที่มีความเรียบหรู ดูดี และก็เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ส่วน body ของเขาก็จะมีความแข็งแรงทนทาน เพราะว่าทำมาจากอลูมิเนียมนั่นเองอ่าที่มีความบางและก็เบาแบบนี้เลยค่ะทำให้เราเนี่ยพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสีเนี่ยก็มีเพียงแค่สีเดียวนะคะ นั่นก็คือสี dark grey ที่อยู่ในมือของมิวตอนนี้ค่ะ สีก็จะเป็นแบบนี้เลย ผิวสัมผัสด้านหลังของเขาก็จะมีความเป็นด้านๆแบบนี้เนาะทำให้ไม่ทิ้งคราบรอยนิ้วมือ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับ flip case ที่แถมมาพร้อมกับตัวเครื่องเลยค่ะ ผิวสัมผัสของเขานะคะก็จะมีความหนึบติดมือทำให้เวลาเราถือจับตัวเครื่องเนี่ยจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการวาดรูปหรือว่าการทำงานด้านนอก อันนี้มิวแนะนำเลย เพราะว่าเราสามารถถือจับได้รอบทิศทางเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่า TCL NXTPAPER 11 นะคะ เขามาพร้อมกับหน้าจอ TCL สองจุดศูนย์ ที่จะช่วยลดแสงสีฟ้าและก็ถนอมสายตานั่นเอง ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็ความสว่างสูงสุดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย nit ค่ะ ชิปเซ็ตจะใช้เป็น MediaTek Helio พี หกสิบ ที นั่นเอง แรม สี่ กิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และยังสามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์อีกด้วยค่ะ แบตเตอรี่ แปดพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ลำโพงเนี่ยให้มาถึง สี่ ตัวเลยรอบทิศทาง เสียงดังกระหึ่มด้วย Sound Booster นั่นเอง และนอกจากหน้าจอของเขาที่จะให้สีสันที่สมจริงแล้ว เมื่อใช้งานร่วมกับ T-Pen ที่เป็นปากกาของเขานะคะ ที่มีฟีเจอร์ให้เลือกใช้หลากหลายมากมาย รวมถึงมีการตรวจจับแรงกดได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับ ทำให้เวลาที่เราเนี่ยขีดเขียนลงในแท็บเล็ตเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยได้เขียนลงในกระดาษจริงๆนั่นเองค่ะ และยังสามารถใช้งานอย่างต่อเนื่องได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง เรียกได้ว่าให้แบตเตอรี่มาแบบจุกๆเลย สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แถมเขายังมีเคสใส่ปากกามาให้เพื่อให้เราเนี่ยพกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ TCL NXTPAPER 11 นะคะ เขามาพร้อมกับกล้องหลัก แปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าเซลฟี่อีก แปด ล้านพิกเซล มีระบบโฟกัสอัตโนมัติ และก็โหมด เอช ดี อาร์ ที่จะช่วยทำให้การถ่ายในพื้นที่แสงน้อยเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเอง และหลังจากที่มิวได้ลองเอาเจ้าตัว TCL NXTPAPER 11 เครื่องนี้มาใช้และมิวก็บอกเลยว่ามิวประทับใจมากเพราะว่าเขาสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลย อย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของสีสันหน้าจอของเขา และผิวสัมผัสหน้าจอของเขาก็จะเหมือนกับกระดาษจริงๆ ถนอมสายตาและก็ไม่ทิ้งคราบรอยนิ้วมือค่ะ ส่วนเรื่องของปากกาเนี่ยอันนี้มิวบอกเลยว่าสามารถเขียนได้ไหลลื่นไม่สะดุดเลย เหมาะมากสำหรับใครที่เอาไว้จดงานหรือว่าวาดรูปอันนี้มิวแนะนำเลยค่ะว่าใช้ดีจริงๆ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของลำโพงที่มีมาให้ถึง สี่ ตัวรอบเครื่องเลย เวลาที่มิวดูหนังดูซีรีส์เนี่ยมิวบอกเลยว่าเสียงดังกระหึ่มมากด้วยฟีเจอร์ Sound Booster ที่สามารถปรับระดับเสียงได้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนอกจากนี้เรายังสามารถใช้งานในรูปแบบ พี ซี Mode ได้อีกด้วย เช่น เราสามารถใช้งาน สอง แอปได้พร้อมกัน ย่อแล้วก็ขยายแอปได้เพื่อให้เราสะดวกต่อการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมิวได้ลองเอาไปเล่นเกม อาร์ โอ วี มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้มิวก็ถือว่าเล่นได้แบบว่าไหลลื่นเลย อาจจะไม่ได้สามารถเปิดในกราฟิกระดับสูงได้มากนัก เพราะว่าเครื่องเนี่ยอาจจะมีความร้อน แต่พอมิวได้ลองใช้เป็นกราฟิกระดับกลางแล้ว อันนี้เล่นได้แบบไหลลื่นเลยค่ะ สามารถเล่นได้แบบว่าอาชนะรัวๆเลย โดยรวมแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับใครที่ชอบการใช้สายตา หรือว่าใช้งานขีดเขียนทำงานนอกสถานที่อันนี้ TCL NXTPAPER 11 ก็เป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดค่ะ TCL NXTPAPER 11 ราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือแอป บี เอ็น เอ็น ออนไลน์สำหรับคลิปนี้มิวก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ ร้าน Better Matter Cafe ร้านสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะมิวจะเอาสินค้าอะไรมารีวิวก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะ ส่วนคลิปนี้มิวก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ